คือผมเอลเอ็มอพี่ซีนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรทำครับ อืม ว่าไปแบบ เล่นตรงนั้นดีกว่า อัดคลิปไปด้วย จะได้มีคนเจอทุกคนอะ เออ ไป เดี๋ยวจะมารีวิวนอกบ้านผมดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ของผมครับ ไม่ใช่ของผมของผมนี่แหละ แต่ลุงเป็นคนสร้างครับ อันนี้ก็รถของปู่ครับ บ้านนั้น ไม่ได้ช่าง นั่นก็เป็นศาลครับ อืม เราจะมารีวิวครัวเลยนะครับ มา ตัวนี้ก็บ้านผมก็เลี้ยงไก่ครับ นะไก่เยอะมาก ไก่ในกล้องเยอะเปล่าวะ ไม่รู้ ไป ครัวผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เน่ นี่ข้างใน นี่ และในบ้านผมครับ เปิดประตูก่อน โอ้ เปิดประตู อันนี้ก็เป็นเฉพาะในบ้านผมนะ นี่ก็จะเป็นเตียงที่ผมชอบนอนนะ อันนั้นก็จะเป็นที่กินข้าวครับ อันนี้ก็จะเป็นโทรทัศน์ครับ รูปจอนี่เทส
สนามหลังบ้านนายไม่มีสมบัติเอาซะเลย
แล้วก็สำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตาม <coughs> กด subscribe <coughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแบบนี้ต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย